สวัสดีครับ มิตรรักแฟนหวยคนคอเดียวกัน คลิปนี้ก็มี สูตรหลักหน่วยสี่สูตรชนมาฝากครับผม สี่สูตรนี้ เข้ามาแล้วสิบสอง สิบสามงวดนะครับ เริ่มตั้งแต่ งวด สี่ศูนย์สี่ มาดูกันเลยนะครับมัน สูตรที่หนึ่งก็ สิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวก ร้อยท้ายครั้งที่สองบวกสี่คงที่ครับนี่ สูตรที่สอง สิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกหนึ่งคงที่ครับ สูตรที่สาม หน่วยล่างบวกหกคงที่นะครับ สูตรที่สี่ พัน ก็คือหก หกบวกหกนะครับ ส่วนสี่สูตรแล้วก็ได้ หนึ่งตัวเดียว เลขที่ออกก็คือ หก หกหนึ่งเข้าที่เลข กับถูกนะครับวันนี้ วันที่สองออกหกหกหนึ่ง ชนสี่สูตรแล้วก็ได้ สี่ตัวเดียวครับเลขที่ออกก็คือ เก้าเก้าสี่ เข้าที่เลขสี่นะครับ เก้าเก้าสี่ ชนแล้วก็ได้สองกับสาม ที่ออกก็คือ สามศูนย์สามเข้าที่เลขสามนะครับ นี่ สามศูนย์สามชนแล้วก็ได้แปดกับหนึ่ง เลขที่ออก หก สอง แปด เข้าที่เลขแปดนะครับถูกต้อง หกสองแปด ชนสี่สูตรก็ได้ห้า ตัวเดียว เลขที่ออกก็คือ สามเก้า ห้า ถูกต้องนะครับ สามเก้าห้า ชนสี่ศูนย์แล้วก็ได้เจ็ดตัวเดียวเลขที่ออกก็คือ สามศูนย์เจ็ด ถูกต้องนะครับ สามศูนย์เจ็ด ชนแล้วก็ได้ สามตัวเดียวเลขที่ออกก็คือ หก ศูนย์ สามถูกต้องนะครับ หกศูนย์สาม ชนสี่ศูนย์แล้วก็ได้ แปดศูนย์หนึ่งเลขที่ออก ห้าสามแปดนะครับ ถูกต้องครับ มาหลักหน่วย ห้าสามแปด ชนแล้วก็ได้สองกับห้า สองกับห้าเลขที่ออก ก็คือ สี่ สองสอง วันนี้ก็ถูกต้องนะครับเข้าที่เลขสอง สี่สองสอง สี่สองสอง ชนสี่ศูนย์แล้วก็ได้ศูนย์ตัวเดียวนะครับเลขที่ออก สองเจ็ดศูนย์ วันนี้ก็ถูกต้องนะครับ สองเจ็ดศูนย์ชนแล้วก็ได้สี่กับเจ็ดนะครับสี่สูตร เลขที่ออกก็คือ เจ็ด แปดเจ็ด วันนี้ก็ถูกต้องอีกนะครับ เจ็ดแปดเจ็ด ชนสี่สูตรก็ได้สองตัวเดียวนะครับวันนี้ เลขที่ออก สองเจ็ด สอง เขาที่เลขสองนะครับ แม่น เหมือนตาเห็นเลยนะครับ มาดูงวดนี้ สองเจ็ดสอง นี่นะครับสูตรที่หนึ่งก็คือ สิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวก ร้อยท้ายครั้งที่สอง แล้วก็บวกสี่ของที่นะครับ ก็เป็นห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ สูตรที่สอง ก็คือ สิบหน้าครั้งที่หนึ่ง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหนึ่งคงที่นะครับบวกกันแล้วก็ได้หกบวกแปดสิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้า ห้า หก ห้า หกแล้วก็ข้ามไปตัวหนึ่ง เป็นแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งครับ สูตรที่สาม หน่วยล่างบวกหกคงที่ หน่วยล่างบวกหกคงที่นะครับ แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สี่ สูตรนี้ให้นับไปทีละสามแต้มนะครับสี่แล้วก็ เจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้า สูตรที่สี่ พันบวกพันก็หนึ่งบวกหนึ่ง เป็นสอง สูตรนี้ก็นับไปทีละสามแต้มนะครับ เป็นสอง สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ทีนี้มาหาตัวชน มันมี อะไรมั่ง ห้า ห้าก็มีสามสูตรนะครับหก หกก็มีสามสูตร เจ็ด ก็มีสามสูตรแปด แปดก็มีสามสูตรเก้า เก้าก็มีสามสูตร ศูนย์ มีสามสูตรงวดนี้ไม่ชน งวดนี้ไม่ชนนะครับ มันต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งที่ผิด แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าสูตรไหนมันผิดใช่ไหมครับ เราต้องหาแบบนี้ สูตรที่หนึ่งก็ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์สูตรที่สองห้าหกแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ห้าหก แปด เก้าศูนย์หนึ่ง สูตรที่สามก็ สี่เจ็ด ศูนย์สาม หก เก้า สูตรที่สี่ สองห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ด สองห้า แปดหนึ่งสี่เจ็ดนี่ครับ มันสี่สูตรมันไม่ชนเราก็ต้องหาแบบนี้สอง สามสูตร ว่า มันมีตัวไหนบ้างที่ชนชนสามสูตรนะครับ หาเลขห้าก่อน หนึ่งสอง สาม ห้าชนสามสูตรหาเลขหก สองสาม หกก็สามสูตร หาเลขเจ็ดเจ็ด สองสามเจ็ดก็ สามสูตร หาเลขแปด สอง สามแปดก็สามสูตร หาเลขเก้าหนึ่งสองสาม เก้าก็มีสามสูตร หาเลขศูนย์ หนึ่งสองสาม มีสามสูตร ตั้งหกตัว เลขที่ออกงวดถัดไปก็คือ ห้าเจ็ด เก้าก็มีเลขเก้าอยู่นะครับ แล้วทีนี้ มาดูว่าสูตรไหนมันผิด สูตรไหนไม่มีเลขเก้าสูตรสูตรที่หนึ่งมีเลขเก้าสูตรที่สองมีเลขเก้า ถูกสูตรที่สามมีเลขเก้าถูก สูตรนี้ผิดครับ เลขที่ออกก็คือ ห้าเจ็ด เก้า <coughs> มันก็ได้ตั้งหกตัวนะครับ มันก็ยังมีเลขเก้าอยู่ สูตรนี้ผิด สูตรที่สี่นี้ผิดนะครับสูตรพันบวกพันนี้ผิด สามสูตรนี้ยังไม่ผิด มาหางวดถัดไปนะครับงวด สี่ สิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวก ร้อยท้ายครั้งที่สอง ก็คือ สิบหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือสี่ร้อยท้ายครั้งที่สองก็คือเก้าแล้วก็บวกสี่ของคงที่นะครับ สี่บวกเก้าได้สิบสาม สิบสามบวกสี่เป็นสิบเจ็ด มาหา เจ็ด แปดเก้าศูนย์ หนึ่งสอง สูตรที่สอง สิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือสี่ หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือสาม ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งก็คือหก บวกหนึ่งคงที่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่ สี่ ห้าแล้วก็นับข้ามไปตัวหนึ่งเป็นเจ็ดเลยนะครับเจ็ด แปด เก้าศูนย์ สิบล่างบวกหกคงที่ สี่บวกหกก็เป็นศูนย์ ศูนย์นี้นับข้ามไปนับไปทีละสามแต้มศูนย์สามหก เจ็ด หกเจ็ด หกเก้า สองห้า ศูนย์สามหกเก้าสองห้า พันบวกพันก็สี่บวกสี่บวกสี่เป็นแปด แปดสูตรนี้ก็นับไปทีละสามแต้มเลยนะครับบวกไปทีละสามแต้มเลยแปดหนึ่ง สี่เจ็ด ศูนย์ สามแล้วทีนี้มาหาตัวชนครับมันจะมีตัวชนไหมงวดนี้ เจ็ด สอง มีสามสูตร แปดก็หนึ่งสอง สามแปดก็สาม เก้า เก้าก็มีสามสูตรนะครับศูนย์ มาแล้วครับตัวชน ศูนย์ หนึ่ง สองสูตรสอง สองสูตร เด่นก็คือศูนย์นะครับงวดนี้ ได้มาแล้วเลขเด่น ศูนย์ตัวเดียว แล้วทีนี้ สูตรที่มันผิดงวดที่แล้ว เรา เราไม่เอานะครับงวดนี้ แล้วเรามาลดชนสามสูตรดู ว่ามันจะได้ เลขอะไรสูตรนี้เราตัดออกก่อนยังไม่เอานะครับ สูตรที่สี่นี้ เราตัดออกก่อนเอาสามสูตรเอาสามสูตรที่มันเข้างวด ที่ยังไม่ผิด ว่ามันจะมีตัวไหนมั่ง เจ็ด ไม่มีเจ็ดไม่ชนนะครับแปด แปดก็ไม่ชนเก้า เก้าอ้าวเก้ามี ศูนย์ เก้ากับศูนย์นะครับ หนึ่ง สอง ชน สามศูนย์แล้วก็ได้เก้ากับศูนย์นะครับ เก้ากับศูนย์ได้สองตัวถ้าเอาสูตรนี้มาชนอีกทีหนึ่ง มันก็จะได้ศูนย์ตัวเดียวครับ เด่น ศูนย์นะครับวันนี้ เด่นศูนย์ ว่าจะมาไหมถ้าชนชนสี่ศูนย์นะครับถ้าสูตรนี้มันเดินอีกนะครับคาดว่าคิดว่าน่าจะเป็นศูนย์ ลองเก้าศูนย์นะครับ นี่คือหลักหน่วยบนงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน เด่นก็คือศูนย์นะครับ ถ้าสูตรนี้เดินยังเตินยังมาอีกนะครับจะ ถ้าสามสูตรนี้ก็ได้เก้ากับศูนย์ ลองเก้ากับศูนย์นะครับได้สองตัว เด่นที่สุดก็คือศูนย์นะครับ นี่ครับสูตร แคปไว้ครับ ถ้าชอบก็ กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาด คลิปต่อไป คลิปหน้าผมจะลงหลักสิบ หลักสิบหลักร้อยนะครับ คลิปนี้ หลักหน่วยบนก็ได้ เด่นศูนย์นะครับ เด่นศูนย์ รองเก้าศูนย์นี่แหละครับ ว่า จะมาไหมจะมาให้เห็นไหม นะครับ งวดวันที่หนึ่ง มิถุนายน ถ้าสูตรนี้ยังเดินต่อก็เป็นศูนย์แหละครับ ถ้าสามสูตรนี้ที่ยังไม่ผิด ก็เก้ากับศูนย์นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิป ต่อไปคลิปหลักสิบหลักร้อยนะครับจะมาลงให้ ครับคลิปนี้ก็ จบ ไว้เพียงแค่นี้แหละครับ ครับผมพบกัน คลิปหน้าครับหลักสิบพบกันอีก ครับผมสวัสดีครับ